ราศีที่ได้รับผลดีจากการที่ดาวพฤหัสย้ายราศีจากราศีพฤษภมาอยู่ที่ราศีมิถุนเป็นราศีไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งโอกาส ดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งความสำเร็จ แล้วก็ดาวแห่งครูบาอาจารย์ หมายความว่าเป็นดาวที่ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ให้การดูแลช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าการอุปถัมภ์ดูแลช่วยเหลืออาจจะไม่โดยตรง แต่การให้คำแนะนำก็ถือว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือชี้แนะแนวทางสำหรับบางท่านอาจจะมาในลักษณะของการใช้ชีวิตคู่ การแต่งงาน มีครอบครัว หรือว่าการมีบุตร ส่วนคนที่ทำงานอาชีพอิสระ โอกาสและโชคลาภก็อาจจะเป็นในลักษณะของการมีหุ้นส่วน มี partner มีผู้ร่วมทุนเพิ่มมากขึ้น อาจจะขยายสาขาเพิ่มขึ้น หรือว่ามีดีลลูกค้า มี contact ใหม่ๆ เข้ามาให้เราเซ็นสัญญา การที่เรามีงานเพิ่มขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นตามมา อันนี้ถือว่าเป็นช่องทางและโอกาส เป็นความสำเร็จที่ได้จากดาวพฤหัสบดีค่ะสำหรับราศีที่ได้รับผลดีจากการที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะคะ อาจารย์ให้ผูกดวงดูลัคนาเป็นหลักนะคะ คนที่ได้รับผลดีอันดับแรกคือคนที่มีลัคนาอยู่ราศีมิถุน คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมิถุน ทุกท่านเตรียมความพร้อมได้เลยนะคะ เตรียมหาลู่ทาง เตรียมหาแนวทางในการเริ่มต้นใหม่ ในการขยับขยาย อย่างคนที่ทำงานประจำถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนงาน ลองเตรียมตัวนะคะ หาข้อมูลดูซะตั้งแต่เดี๋ยวนี้ โอกาสในการเปลี่ยนงาน โอกาสในการปรับตำแหน่งปรับเงินเดือน มีแน่นอนค่ะสำหรับบางท่านอาจจะได้โปรโมทได้ปรับตำแหน่ง มีตำแหน่งที่สูงขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือใครที่ต้องการเรียนต่อลองเตรียมความพร้อมดูค่ะ โอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงสำหรับคนลัคนามิถุนนะคะ โอกาสมาแล้ว แค่ท่านลงมือทำความสำเร็จตามมาหาอย่างแน่นอน ส่วนอีกลัคนาราศีหนึ่งที่ได้รับผลดีนะคะ จากการที่ดาวพฤหัสสัมพันธ์ถึงในครั้งนี้ ก็คือคนที่มีลัคนาอยู่ราศีธนู คนลัคนาราศีธนู มีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเหมือนกันค่ะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือคนลัคนาธนู มีเกณฑ์ในการใช้ชีวิตคู่ มีเกณฑ์การแต่งงานมีครอบครัว หรือถ้าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร หรือบางท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว โอกาสที่จะมี partner ใหม่ มีการเซ็นสัญญา มีการได้ลูกค้าใหม่ๆ มีการได้กลุ่มลูกค้ารายใหม่เข้ามาในมือ หรืออีกนัยหนึ่งท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีแนวโน้มที่จะมีการขยายสาขา มีการเซ็นสัญญา มี contact ใหม่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าดวงจะดีแค่ไหน ดวงจะเปิดแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำเราไม่เริ่มวางแผน โอกาสที่มาก็จะสูญเปล่า อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะและอย่าลืมนะคะ หมั่นสวดมนต์บูชาดาวพฤหัสบดี ในบทพระสัมสัมวิสะเทพะทุกวัน วันละ 19 จบ นอกจากนี้ถ้ามีโอกาสให้ไปไหว้พระปางสมาธิที่เป็นพระเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง อย่างเช่นพระแก้วมรกตหรือว่าหลวงพ่อโสธรหรือพระพุทธรูปปางสมาธิอื่นๆ เพราะพระพุทธรูปปางสมาธิถือเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดี ไม่ใช่แค่2ลัคนาราศีนี้เท่านั้น การสวดบูชาดาวพฤหัสบดี สามารถสวดได้ทุกคนนะคะ สวดทุกวันวันละ 19 จบ สวดมนต์แล้วก็อธิษฐานขอพร เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวครู ดาวแห่งโอกาสโชคลาภ เป็นดาวที่ให้คุณค่ะ จะให้คุณกับทุกๆท่าน เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่รักลูกรักลูกศิษย์ มักจะเมตตาลูกและลูกศิษย์ทุกคนเสมอ สำหรับเรื่องของการสวดมนต์ สวดภาวนา ให้ทำทุกวันนะคะ วันละเล็กวันละน้อยสะสมไปเรื่อยๆ เพื่อให้เป็นพลังเป็นกำลังใจ ส่งผลดีกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะสำหรับใครที่อยากตรวจดูดวงชะตา เพราะในช่วงนี้นะคะ ดาวมหาเทพทั้ง 3 ดาวพระราหู ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ย้ายราศีภายในเดือนเดียวกัน ทุกอย่างส่งผลกระทบต่อทุกลัคนาราศีแน่นอน ใครอยากรู้ว่าตัวเองเป็นยังไง ต้องการเสริมอะไร แก้อะไร ปรับอะไร ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ช่วงนี้อาจารย์มีแพ็กเกจรวมอยู่นะคะ มีการตรวจดูดวงชะตา มีวอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศเสริมดวง มีวิธีทำบุญแก้ดาวกาลีจร และมีตารางสีมงคลเฉพาะบุคคลสำหรับตัวท่านเอง ถ้าสนใจทักมาสอบถามได้ค่ะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าดาวมหาเทพเพิ่งย้ายไปแค่ 2 ดวง ยังมีดาวพระเสาร์อีกดวงหนึ่งที่กำลังจะย้าย และดาวพระเสาร์นี้จะมีผลกับใครลัคนาไหนบ้าง ฝากกดติดตามไว้นะคะ แล้วอาจารย์จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง